สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ขณะนี้เวลา 11 โมงหน่อยๆนะครับ 11 โมง นี่ครับ LED ลงไปแล้วหนึ่งคันรถนะครับ ตอนนี้ทีมประดับครับกำลังปูแป้นครับ ทีมประดับของเรา นี่นะครับ ติดตั้งฟอหน้าครับ ฟอหน้าปูปอกปูแป้น โอ้ สนามวันนี้กว้างนะครับ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดของแดดเลยครับ แต่ว่าเหล็กวางลงนี่ เหล็กครับพี่น้อง วางลง ถ้าบ่ใส่ถุงมือไปจับนี่ มือพองแน่นอนครับ ถ้าขนาดยกไปถืกดาดกันซื่อๆ ครับ บ่ใส่เสื้อแขนยาว เกงขายาวนี่ก็ยังฮ้อนครับพี่น้อง ดาดกันสะดุ้งเลยนะครับ เป็นอะไรที่ร้อนมากเลยนะครับ เขาคั่วบ่
ลูกหลายเด้ ลูกมากก็ยากจน เลี้ยงลูกทีละคน
เรียบร้อยแล้ว ข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าว มาแล้ว FC มาแล้ว พูดครับพี่น้อง
อ้าว
โอ้ FC นั่งเครื่องบินมาแล้ว
มาแต่ศรีสะเกษเนาะ
มาแต่ศรีสะเกษ แม่นครับ แม่น
เตี้ยๆ หน่อยๆ
คิดว่าเจเนอร์
เออ คิดว่าเจเนอร์ เดี๋ยวมื้อหลังสิบอกทะเบียน ไปแล้วแท้
ไปมุมหามุมใหม่ๆ อ่ะ หามุม เอาครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนครับ ได้คลิปหนึ่งพอดีครับ ระหว่างนะครับ ระหว่างรอทีมนี่ครับ รอทีมประดับตั้งฟอหน้าได้อีกคลิปหนึ่งครับ อ๋อ ป๋อแปะไม่มีงานเหรอ โอ้นี่เกียร์พิเศษเหรอ โอ้ถึงว่าวิ่งตามไม่ทันทักทีมีเกียร์พิเศษนี่เองโอ้วิ่งยอดเกียร์8ฮะ
เอาไว้เวลา โค้งนี่ดึง
โอ้ พี่น้อง
รถพ่วงเขาอยู่ไหน เอาที่นี่แถวนี้เขาขายอย่าง
กับเขาครับ
เต้นเต้นมูนี่ฮะ
กับเขา
มันขายเราไป
ตลาดก็มีนี่แหละพ่อ
ผมขี้ข้านผมไปผมย่านรถ
ข้างครับนี่ครับร้านไหนร้านแรกเลยครับอาหารตามสั่ง
อ๋อโอเค
แซ่บครับอาหารตามสั่งแซ่บแซ่บ
โอเคได้
ครับ ตอนกับข้าวคั่วกันแล้วนะได้พ่อ
แล้วเขาคั่วไม่ยัง
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราบ้างครับคิดว่าครับ
นะ
คิดว่าน่าจะเป็นผัดกะเพราครับ
โอ้ ผัดกะเพรากระทะไง
ฮะ พูดอะไรกระทะใหญ่กันนั่น นั่น อ๋อโอ้ เอาหน้าหางเครื่องกับกลางก่อกลางเต้นแล้วครับ อุ้ยเดียดนี่ให้ว่าหนารถนอนบ่ได้ครับพี่น้องผมว่าเป็นหนาหนาว ซ้ำกันเขาก็เตาอบอ่ะ
ปูหัวมันก็จังเลย
ฮะ
ปูหัวเสียเปียก ทั้งไร
ถ้าพูดว่าเสียเปียกกันดิโอ้ ไม่รถได้ล่าพี่น้องฮ้อนตับสิแตกครับ ขันหนาวกับหนาวก็ผ่อนเลือกเอาอันไหน
เอาหนาวดีกว่า
ฮะ
หนาวดีกว่า
เอาหนาวดีกว่าเนาะแม่
เห็นงาน
ผมก็เอาเลือกเอาหนาวกัน
มันงานเราค่อยบ่
นะ
มี น้ำ
เห็นงานก็สบายเนาะ ขันบ่เห็นงานก็หนาวเนาะมันต้องเห็นงานเน้นบ่ อันฮ้อนนี่บ่ไหวเด้ฮ้อนนี่ <laughs> โอ้อยู่ซื่อกับฮ้อนเห็นงานนั่งฮ้อนเข้าไปอีกพี่น้อง โอ้เอ้ามาอีกแล้ว FC พี่น้อง พุ่น
แกก็กินสาร
8 นาทีนี่มาอยู่วังสามลำครับพี่น้อง ไปใส่ก่อน ไปแห
แง่ไว้กับบ้านที่สาย
สู้แหไป
แง่มันขาดบ้านขาดมันร้านคือ
โอ้ แห บ่เรื่องแห แหข่อยยังได้ทับเก้าอยู่ <laughs> ได้แขเดียวตั้งแต่เปิดวงมาโอ้
ที่เอาดีกว่า
ฮะ ว่าอันไปสารไปใส่เองนะบ่ให้พูดนั่นเลยแต่ว่าสิ แหพื้นนี่สารเราสิไว้เฮียนไว้จะใส่ผู้เดียวเลย
อยากสารที่มันมีเวลา เดี๋ยวบ้านเขาเดี๋ยวคุ้มค่า
เอา โอ้เลี้ยงแหแต่เปิดวงมาพี่น้อง ของกระสานได้แค่เดียว ได้3 รอบพี่น้อง ลองบ้านได้สารเองเลย โอ้ก๋วยเตี๋ยวเราก็แซ่บดีพี่น้อง ได้หลายพร้อมแซ่บพร้อมได้หลายพร้อมครับ จะน้อยน้องนะหางเคียงอีกปองลองไปยังมาก ตอนนี้เขานอนอยู่ ตอนนี้ผมนอนอยู่เขาลองปองแปงอยู่ อีกจังไรบุละวันบ่าย 3 โมง เดี๋ยวไปใส่มาใส่วนไปวนมานี่นะครับพี่น้องแดดมันร้อนครับ
เยี่ยมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวอีก3 นาที โอ้ยิงเขียวเสด็จแล้วถอดเสียใส่เลยมันฮ้อนอ่ะ มาอยู่ให้เฮา ถอดเสียใส่เลยครับถอดเสียใส่เลยนายเกาถอดเสียใส่เลยมันฮ้อนอ่ะ <laughs> เอามาอีกแล้วพี่น้อง FC มาอีกแล้วครับบน แบบนาทีนี่3-4 ลำแล้วครับ เดี๋ยวนี่เลย FC เพิ่นเหมามาตัวน่ะ ก็ล่ะ โอ้แอร์เอเชียยังดีครับพี่น้อง ไม่รับไปนั่นครับมือใดมาสนามธูปะเตมีย์ครับทึ่งรถครับ ฝั่งด้านหลังเวทีก็จะเป็นถนนนะครับรถแลนวืนวันวืนวันนะครับพี่น้อง อีกแกปีดปาดปีดปาดทึ่งหัวกับเป็นเคียงบินโอ้ย เพื่อนนอนยากเลยบ่ได้รับแค่นอนครับ ใครเนี่ยอยู่ครับผมเป็นคนนอนไง ลมหัวลงนี่มันโกนเลยครับพี่น้อง ข้อสั่งว่าดังๆเห็นนังผมหมดเลยเนี่ยครับ เอ้าสวัสดีครับสวัสดี Good afternoon โอ้คือตื่นไม่เถอะ <laughs> คือตื่นไม่ถึงเลยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ฮะ
ใหญ่รถมาจากบ้านนี่
โอ้โอ้แซ่บๆเลย
เฮ้ยตื่นมากินเขียว
เออแซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า